อเมริกาผงาดคุมน่านฟ้า เมื่อเยอรมนีเทกระจาดฝรั่งเศส และครับฝันสลายแสนล้านยุโรปพังพินาศ อเมริกาผงาดคุมน่านฟ้า เมื่อเยอรมนีเทกระจาดฝรั่งเศส ผู้นำเบอร์ลินไม่มีทางเลือกนอกจากซื้อ F-35 ของอเมริกา บทเรียนราคาแพงซื้อของจริงดีกว่ารอโปรเจกต์ขายฝัน ดุลอำนาจนาโต้สั่นสะเทือนเมื่อม้ากลางศึกถูกเปลี่ยน ซื้อของแพงยุคโดรนเพื่อรบจริง หรือแค่จ่ายค่าคุ้มครอง
โดนเยอรมันเทแรงเลยนะคะ
จริงครับ คือล่าสุดเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 69 รอยเตอร์รายงานข่าวใหญ่ว่า รัฐบาลเยอรมนีกำลังแอบซุ่มเจรจาขอซื้อเครื่องบินรบสเตลล่องหนรุ่น F-35 จากอเมริกาเพิ่มอีกกว่า 35 ลำ จากเดิมที่เคยสั่งไปแล้ว 35 ลำเมื่อปี 2022 รวมๆแล้วถ้าดีลนี้จบ เยอรมนีจะมีฝูงบิน F-35 ถึง 70 ลำเลยทีเดียวครับ
แหมเล่นสั่งซื้อขนาดนี้แปลว่าโครงการเครื่องบินรบในฝันที่ร่วมกันกับฝรั่งเศสกำลังมีปัญหาหนักเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ โครงการที่ชื่อว่า FCAS หรือระบบอากาศยานรบแห่งอนาคต ที่ร่วมมือกันระหว่างเยอรมนี ฝรั่งเศส และสเปน ซึ่งตั้งงบไว้มหาศาลถึง 100,000 ล้านยูโร หรือราวๆ3ล้าน6แสนล้านบาทกำลังจะพังไม่เป็นท่า สาเหตุหลักๆ เลยคือคุยกันไม่รู้เรื่อง ความต้องการทางทหารมันสวนทางกันสุดขั้ว ฝรั่งเศสอยากได้เครื่องบินที่แบกขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้ และต้องมีโครงสร้างแข็งแรงพอที่จะขึ้นลงบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้ด้วย แต่เยอรมนีบอกว่าบ้าไปแล้ว กองทัพเยอรมนีไม่ได้มีเรือบรรทุกเครื่องบิน และไม่ได้อยากไปรุกรานใครไกลๆ รันเวย์บนบกก็มีทั้งเยอะแยะ จะไปเสียเงินออกแบบให้มันยุ่งยากทำไม
อ้าวแล้วเรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจล่ะคะ บริษัทผลิตอาวุธของสองประเทศเขายอมกันไหมคะ
ยอมที่ไหนล่ะครับ ตีกันเละเทะ อย่างบริษัท Dassault คนฝรั่งเศส พยายามผูกขาดการตัดสินใจทำตัวเป็นพี่ใหญ่หวงวิชา ไม่ยอมแชร์เทคโนโลยีและสิทธิบัตรสำคัญสำคัญให้กับบริษัท Airbus ซึ่งเป็นตัวแทนฝั่งเยอรมนีเลย ฝั่งเยอรมนีที่จ่ายเงินก้อนใหญ่สุดก็ปรี๊ดแตกสิครับ รู้สึกเหมือนโดนหลอกให้เป็นแค่ตู้ ATM กดเงินมาอุดหนุนอุตสาหกรรมฝรั่งเศส โดยที่คนเยอรมันไม่ได้ความรู้อะไรกลับมาเลย ถึงขนาดที่สหภาพแรงงานอุตสาหกรรมเหล็กและอวกาศยานของเยอรมนีออกมาด่ากราดผ่านสื่อเลยนะ ว่าถ้าฝรั่งเศสจะเอาเปรียบกันขนาดนี้ เยอรมนีขอถอนตัวออกมาสร้างเองดีกว่า
แล้วการที่เยอรมนีหันไปเหมา F-35 จากอเมริกาแทน มันตอบโจทย์การป้องกันประเทศได้ดีกว่าของยุโรปยังไงคะ
คือถ้าภัยคุกคามมันจ่อคอหอยทุกวันเนี่ยครับ รัสเซียก็หึ่มหึ่มอยู่ฝั่งตะวันออก จะให้เยอรมนีมารอเครื่องบินยุโรปที่ยังเป็นแค่การวาดฝัน กว่าจะผลิตเสร็จได้บินจริงก็ปี 2040 โน่น ใครจะไปรอไหว เยอรมนีเลยต้องเด็ดขาด หันไปหาของที่มีขายอยู่แล้ว ซื้อปุ๊บได้ของชัวร์ๆอย่าง F-35 ซึ่งอันนี้มันก็สะท้อนมาถึงบ้านเราเหมือนกัน คือกองทัพไทยเราก็ต้องมองการไกล เตรียมพร้อมจัดหาเครื่องบินรบที่ทันสมัยมาปกป้องน่านฟ้า เพราะเพื่อนบ้านฝั่งตะวันออกของเราเนี่ยก็ขยันสะสมอาวุธกันเหลือเกิน ล่าสุดก็ไปอ้าแขนรับเรือบนจากจีนมาโชว์กร่างหน้าตาเฉย เราจะมานั่งรอของห่วยๆ หรือรอลมรอแล้งไม่ได้หรอก ประเทศชาติมันต้องมีเขี้ยวเล็บที่พึ่งพาได้จริง
แล้วจำนวน 70 ลำกับราคาที่ตกลำละกว่า 80 ล้านดอลลาร์ มันทำให้เห็นอะไรบ้างคะ
คือสุดท้ายแล้วบอสใหญ่ที่คุมเกมตัวจริงก็คืออเมริกาครับ เพราะ 80 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็ตกราวๆ ลำละ 2,800 ล้านบาท คือยอดสั่งซื้อรวมมหาศาลขนาดนี้ ส่วนหนึ่งมันมาจากแรงกดดันของรัฐบาลวอชิงตันด้วย ที่บีบเค้นให้ชาติพันธมิตรนาโตต้องควักกระเป๋าจ่ายงบกลาโหมให้ถึง 2%ของ GDP พอเยอรมนียอมทุ่มเงินก้อนโตข้ามทวีปไปซื้ออาวุธเมกา มันก็เหมือนการซื้อความคุ้มครองทางการเมืองครับ เพื่อซื้อใจและดึงให้อเมริกายังคงเอาทหารมาตั้งฐานทัพ และปกป้องยุโรปต่อไป สรุปง่ายๆ คือ ยุโรปจะรวยแค่ไหน สุดท้ายเรื่องความปลอดภัยก็ต้องพึ่งใบบุญอเมริกาอยู่ดี
แบบนี้ก็แปลว่าเอกราชทางกลาโหมของยุโรป มันเป็นแค่เรื่องตลกที่ไม่มีอยู่จริงใช่ไหมคะ ถ้าขาดเทคโนโลยีจากอเมริกาไป
ใช่เลยครับ นี่คือหลักฐานชิ้นโบแดงที่ว่าเอกราชทางกลาโหมของยุโรปอย่างสมบูรณ์แบบ คือประธานาธิบดีฝรั่งเศสพยายามขายฝันมาตลอดว่า ยุโรปต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องผลิตอาวุธใช้เอง ไม่ต้องพึ่งพาอเมริกา แต่พอถึงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานจริง ๆ โครงการที่ยุโรปร่วมมือกันเองกลับทะเลาะกันจนพังพินาศ เทคโนโลยีขั้นสูงอย่างระบบล่องหนแบบ stealth หรือการเชื่อมโยงข้อมูลเซ็นเซอร์ต่างๆ ยุโรปก็ยังตามหลังอเมริกาอยู่หลายช่วงตัว รัฐบาลเยอรมนีซึ่งเป็นกระเป๋าเงินหลักของยุโรป มองออกแล้วว่าขืนดันทุรังทำต่อไปก็มีแต่ละลายแม่น้ำสู้เอาเงินไปซื้อเทคโนโลยีอเมริกาที่มีเครือข่ายสมบูรณ์แบบ สามารถปฏิบัติการร่วมกับชาติพันธมิตรอื่นๆในนาโต้ได้อย่างไร้รอยต่อดีกว่า
แล้วที่มีคนบอกว่าดีลนี้มันเป็น flight บังคับจริงไหมคะ
ต้องบอกว่ามันคือ flight บังคับทางภูมิรัฐศาสตร์ของแท้100%ครับ ต้องเล่าก่อนว่าตามสนธิสัญญาของนาโตเยอรมนีมีหน้าที่ความรับผิดชอบร่วมกันเรื่องนิวเคลียร์ คือต้องคอยเอาเครื่องบินของตัวเองไปบรรทุกและทิ้งระเบิดนิวเคลียร์รุ่น B61 ของอเมริกาที่ฝากเก็บไว้ในเยอรมนี หากเกิดสงครามขึ้นมา ทีนี้ปัญหาคือเครื่องบินทอร์นาโดรุ่นคุณปู่ที่ทำหน้าที่อยู่ตอนนี้มันหมดสภาพแล้ว โครงสร้างกรอบหมดแล้ว ต้องทยอยโละทิ้งให้หมดภายในปี 2030 แล้วทั้งโลกเนี่ย เครื่องบินรบชาติตะวันตกรุ่นใหม่ตัวเดียว ที่ได้รับการรับรอง status อย่างเป็นทางการจากอเมริกา ให้แบกระเบิดนิวเคลียร์รุ่นล่าสุดนี้ได้ ก็คือ F-35A เท่านั้นครับ คือพวกเครื่องบินยุโรปที่ทำกันเอง อเมริกาเขาไม่ยอมให้การรับรองเด็ดขาด ดังนั้นถ้าเยอรมนียังอยากมีหน้ามีตา และมีอำนาจต่อรองในเวทีนาโต้ก็ต้องกัดฟันสั่งซื้อ F-35 สถานเดียว
แล้วเล่นซื้อเพิ่มอีก 35 ลำแบบนี้ ทางฝรั่งเศสเขาไม่มองว่าเป็นการโดนหักหลังเหรอคะ
โอ้โห ฝรั่งเศสนี่เต้นเป็นเจ้าเข้าเลยครับ คือฝรั่งเศสอุตส่าห์ปั้นโปรเจกต์มา หวังจะให้ยุโรปผงาดเป็นอิสระ แต่เยอรมนีกลับหอบเงินก้อนโตไปประเคนให้อุตสาหกรรมอาวุธอเมริกาหน้าตาเฉย แต่มองในมุมเยอรมนีเขาไม่ได้คิดว่านี่คือการตบหน้าหรอก แต่มันคือการตื่นจากฝันมาอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงต่างหากครับ ฝรั่งเศสเองต่างหากที่เอาเปรียบเพื่อนตั้งแต่แรก อยากเป็นหัวหน้าคุมทุกอย่าง จะกินรวบเทคโนโลยีไว้คนเดียวทำเหมือนเยอรมนีเป็นลูกน้องที่คอยจ่ายตังค์พอโดนเยอรมนีสวนกลับด้วยการหนีไปซื้อของอเมริกา ก็เลยร้องโวยวายออกสื่อครับ
แล้วทำไมเยอรมนีถึงยอมถอยทิ้งระยะจากฝรั่งเศส แล้วหันไปหาสหรัฐให้ลึกซึ้งกว่าเดิมคะ ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าจะต้องถูกอเมริกาครอบงำ
ก็ถ้าให้เลือกระหว่างโดนอเมริกาครอบงำกับโดนฝรั่งเศสเอาเปรียบแบบสูบเลือดสูบเนื้อ เยอรมนีเลือกอเมริกาดีกว่าไงล่ะครับ อย่างน้อยการยอมให้อเมริกาครอบงำ เยอรมนีก็ยังได้ของดีระดับเทพที่ผ่านการพิสูจน์แล้วว่าใช้งานได้จริง ได้ระบบเครือข่ายความมั่นคงที่ทรงพลังที่สุดในโลก ซึ่งมันเชื่อมโยงกับประเทศใหญ่ๆในนาโต้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ อิตาลี เนเธอร์แลนด์ หรือประเทศอื่นๆ เขาก็ใช้ F-35 กันทั้งนั้น ถ้าเยอรมนีไปทนคบฝรั่งเศสต่อ ก็จะได้เครื่องบินที่สเปคไม่ตรงกับการใช้งานครับ แถมยังอาจจะสื่อสารกับเครื่องบินชาติอื่นในนาโต้ไม่ค่อยรู้เรื่องอีก เยอรมนีมองเกมขาดแล้ว ว่าการเข้าไปบูรณาการกับระบบมาตรฐานของอเมริกา คือการการันตีความอยู่รอดของประเทศได้แข็งแกร่งที่สุดชัวร์กว่าไปฝากความหวังไว้กับเพื่อนบ้านที่จ้องแต่จะเอาเปรียบ
แปลว่าระหว่างของที่มีขายพร้อมส่งมอบกับโครงการในฝัน การที่เยอรมนีเลือก F-35 ถือเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดเลยสินะคะ
ถ้ามองในมุมยุทธศาสตร์การทหารและการปกป้องประเทศ นี่คือการตัดสินใจที่โคตรฉลาดและเฉียบขาดมากครับ ทหารเขาต้องการอาวุธมาป้องกันประเทศวันนี้ พรุ่งนี้ไม่ใช่อีก 20 ปีข้างหน้าที่ไม่รู้จะออกหัวหรือก้อย ของมันมีขายอยู่ในตลาด ผ่านการทดสอบรบจริงมาแล้วว่าเจ๋งจริง ก็ต้องซื้อสิ จะมัวมารอสร้างเองตั้งแต่ศูนย์ หรือรอโครงการลมๆแล้งๆก็คงโดนข้าศึกบุกเข้ามายึดไปถึงไหนต่อไหนแล้ว แต่ถ้าเราพลิกมุมไปมองในแง่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของยุโรป มันก็คือความล้มเหลวที่ยับเยินที่สุดในการพึ่งพาตัวเองครับ ซึ่งยุโรปรวมหัวกันหลายประเทศ มีเงินมหาศาล แต่กลับสร้างอาวุธสู้ชาติเดียวอย่างอเมริกาไม่ได้เลย เพราะมัวแต่ทะเลาะกันเอง
และจะสุดท้ายแล้วโครงการนี้มันล่มสลายไปจริง ๆ เงินและเวลาที่เสียไปเปล่าๆตลอดหลายปีที่ผ่านมา มันจะเกิดอะไรกับชาติมหาอำนาจในยุโรปบ้างคะ
คือจะรู้ซึ้งเลยครับว่าการเอาการเมืองนำหน้าการทหาร มันคือจุดจบที่หายนะที่สุด การพยายามเบียบบังคับให้ความต้องการทางยุทธวิธีที่ต่างกันสุดขั้วมาอยู่รวมกันในโปรเจกต์เดียว เพียงเพื่อจะสร้างภาพลักษณ์ความสามัคคีปรองดองของสหภาพยุโรป มันเป็นการฝืนธรรมชาติ ซึ่งฝรั่งเศสอยากได้เครื่องบินที่บินลงเรือรบได้ บินไปหย่อนระเบิดนิวเคลียร์ไกลๆได้ เยอรมนีอยากได้เครื่องบินสกัดกั้นป้องกันน่านฟ้าธรรมดา เหมือนบังคับให้นักวิศวกรสร้างรถที่ดำน้ำได้และบินได้ในคันเดียวกันนะครับ มันเพ้อเจ้อสุดท้ายก็พากันลงเหวทั้งขบวน เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลาไปเป็น 10 ปีฟรีๆ โดยที่ไม่ได้น็อตมาสักตัว
เอ้า แล้วแรงกดดันจากรัฐบาลวอชิงตันให้เพิ่มงบกลาโหม มันมีผลแค่ไหนต่อการควักกระเป๋าจ่ายแบบไม่อั้นของเยอรมนีไหมคะ
มีผลมหาศาลทั้งสองอย่างเลยครับ เพราะมันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดี อเมริกากดดันอย่างหนักมาตลอด ให้ประเทศในยุโรปต้องจ่ายเงินค่าป้องกันประเทศให้ถึงเป้าหมายของนาโตเลิกเกาะอเมริกากินได้แล้ว เยอรมนีก็เลยเอาเม็ดเงินที่ต้องจ่ายเพิ่มอยู่แล้วนะครับ ไปประเคนซื้ออาวุธชั้นยอดของอเมริกาซะเลย เพื่อเป็นการเอาใจและปิดปากวอชิงตันไปในตัว แต่ในขณะเดียวกันลึกๆแล้ว เยอรมนีก็หมดความอดทน และเอื่อมระอากับความยึกยักของฝรั่งเศสอย่างเต็มแก่แล้ว เทคโนโลยีฝรั่งเศสอาจจะดีจริง แต่ปัญหาคือความจุกจิก ข้อแม้เยอะแยะเต็มไปหมด เยอรมนีเลยรู้สึกว่าซื้อเทคโนโลยีเพื่อนบ้านไปก็มีแต่ปวดหัวแถมยังไม่ได้เป็นเจ้าของเทคโนโลยีแกนหลักจริงๆ สู้กำเงินหลายแสนล้านไปซื้อของตัวท็อปจากอเมริกาที่จบข่าวชัวร์กว่าเยอะครับ
การเปลี่ยนม้ากลางศึกจากที่ทุ่มเทให้เครื่องบินรบยุโรปเจนใหม่ มาเป็นเหมา F-35 ของสหรัฐ มันจะส่งผลต่อดุลอำนาจในกลุ่มนาโต้ไหมคะ
สะเทือนไปทั้งทวีปเลยครับ เพราะจุดศูนย์ถ่วงของอำนาจทางทหารในยุโรปจะย้ายฝั่งทันที จากเดิมที่ฝรั่งเศสพยายามทำตัวเป็นพี่ใหญ่ แกนนำคุมเกมยุโรป ตอนนี้แกนอำนาจหลักจะย้ายไปอยู่ที่เส้นความร่วมมือระหว่าง วอชิงตัน ลอนดอน และเบอร์ลินแทน ฝรั่งเศสจะกลายเป็นหมาหัวเน่า โดนโดดเดี่ยวทางยุทธวิธีอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะประเทศอื่น ๆ ในยุโรปเขาหันไปใช้ F-35 ที่เป็นระบบเครือข่ายมาตรฐานเดียวกันหมดแล้ว ฝรั่งเศสจะไปรบร่วมกับใครก็ลำบาก เพราะใช้ระบบไม่เหมือนชาวบ้านเขา ในขณะที่เยอรมนีก็จะก้าวขึ้นมาเป็นพี่เบิ้มทางทหารบก และอากาศตัวจริงของยุโรปภาคพื้นทวีป ที่ได้รับการ support และ backup เต็มสูบจากอเมริกา
สุดท้ายการที่เยอรมนียังทุ่มงบมหาศาลซื้อจากสหรัฐแบบนี้ มันเป็นการเดินเกมที่ถูกต้องจริง ๆ หรือว่าแค่ต้องการซื้อความคุ้มครองทางการเมืองกันแน่คะ
มองผิวเผินคนอาจจะคิดว่ามันย้อนแย้งล้าหลังนะครับ แต่ถ้าเจาะลึกดูยุทธวิธีจริง ๆ มันคือแผนซ้อนแผนที่ล้ำลึกและถูกต้องที่สุดเลย เพราะต้องเข้าใจว่าเครื่องบิน F-35 ในยุคนี้ มันไม่ได้มีหน้าที่แค่บินไปไล่ยิงปืนตุ้มต้ามแบบยุคสงครามเย็นเลยครับ แต่มันคือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ลอยฟ้า ที่มีระบบประมวลผลเซ็นเซอร์ดูดข้อมูลที่เทพที่สุดในโลก เยอรมนีซื้อมาเพื่อเอามาเป็นศูนย์บัญชาการกลางอากาศ เอาไว้ควบคุมสั่งการฝูงโดรนรบ หรือลูกหาลอยฟ้าให้เข้าไปลุยแทนคนต่างหากละครับ ตอนนี้บริษัท Airbus ของเยอรมนีก็กำลังซุ่มพัฒนาโดรนรบตัวใหม่ ที่ชื่อว่า Wingman เอาไว้บินประคองคู่กับเครื่องบินรบอยู่แล้ว ซึ่งโดรนพวกนี้ไม่มีคนขับ บินเร็วติดเจ็ต ถ้าต้องบินเข้าไปในดงปืนต่อสู้อากาศยาน ก็ส่งโดรนเข้าไปตายแทนนักบินได้เลยครับ
อ่า
ดังนั้นการเหมาซื้อ F-35 ในตอนนี้ก็คือการซื้อสมองกลชิ้นเอก มาให้ระบบสงครามโดรนของเยอรมนี สมบูรณ์แบบและใช้งานได้จริงในสงครามยุคดิจิทัลเลยครับ มันไม่ได้เป็นแค่การจ่ายค่าคุ้มครองทางการเมืองอย่างเดียว แต่เป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพ ให้ก้าวกระโดดข้ามหัวเพื่อนบ้านไปเลยต่างหาก นี่คือวิสัยทัศน์ของชาติมหาอำนาจ ต้องมองให้ขาด เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ ซื้อของที่ใช้งานได้จริงครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป